สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อาหารบ้านๆครัว Janpen พาทำ กุ้งอบวุ้นเส้นในกระทะนะคะ วันนี้เป็นเมนูที่ อยากทานมานานแล้วนะคะ ก็จะใส่เครื่องเทศเยอะหน่อยค่ะ วันนี้เราใส่ ขิงใส่ <coughs> หลายอย่างเลยค่ะ วันนี้มีเครื่อง กุ้งตัวใหญ่มาก วันนี้เราได้กุ้งตัวใหญ่มาค่ะ แล้วก็มาแกะเปลือกล้างเอา เอาขี้ออกเนาะค่ะ ก็ทำความสะอาด แล้วก็เรานี่เราใช้วุ้นเส้นตราต้นสนค่ะ <coughs> แล้วก็ใช้ประมาณสี่ห่อค่ะ สมาชิกเยอะเราก็ใช้เยอะหน่อย แล้วก็จะมีพวกผักก็ มีเซลเลอรี่ มีต้นหอม มีผักชี มีพริก แดงจินดา มีกระเทียมค่ะ ก็ นำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่น อันนี้อาจจะเผ็ดไปนิดสำหรับใครที่ไม่ชอบเผ็ดก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้ครัว Janpen ก็จะชอบทานรสจัดค่ะ ก็จะใส่เผ็ดลงไป อันนี้ก็ใส่ ผักชีด้วย ใส่ พริกคาปิลาโน่ของไอ้นี่ด้วยค่ะ ที่เชียร์ตู้เย็นค่ะ ก็มาเคี่ยวทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็นำมาผัดค่ะ นำเครื่องมาผัดนำทั้ง หอมให้กันมาผัดค่ะ แล้วก็เอาน้ำมันออกที่ที่ผัดให้เข้าไปที่เราไม่ต้องเอาน้ำมันเยอะค่ะ แล้วก็เอาเครื่อง กระเทียมมีเห็ดหอมค่ะมาผัดให้หอมค่ะ แล้วก็ เอาน้ำมันก็ใช้น้ำมันจาก ที่ในในถังนั้นเลยเนาะค่ะ ให้เข้ากันไป ก็ ใส่เครื่องอื่นๆเช่น กระเทียมพริกค่ะ แล้วก็ มีหอมด้วย มีตัวเอกของเขาค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติม ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ฝาเขียวค่ะ แล้วก็มี ใส่น้ำมันงาค่ะเราจะเติมน้ำมันงาลงไปสักนิดหน่อยนะคะเพื่อให้ความหอมของน้ำมันงาเมื่อ ทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ น้ำตาลแล้วก็ พริกไทยค่ะ ก็ เตรียมวุ้นเส้นค่ะ ก็จะมีมา น้ำนี่ก็แล้วแต่ว่าใครจะใส่มากน้อยนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าวุ้นเส้นของเรา เรามีวุ้นเส้นเยอะก็จะดูดน้ำเยอะหน่อยก็ต้องใส่น้ำลงไปเยอะหน่อยค่ะ ก็ทำในกระทะค่ะง่ายๆ ไม่ต้องไปอบในในหม้อค่ะ อันนี้ก็คือ ทำในกระทะก็ดินอาจจะน้อยไปสำหรับเส้นก็อาจจะเติมน้ำหน่อยนึงค่ะ ก็ คนให้เข้ากันค่ะให้เครื่องเทศเข้ากันแล้วก็เส้นเขาอ่อนตัวลงอันนี้น้ำน้อยไปก็ ก็จะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงค่ะให้กลิ่นความหอมของเครื่องเทศค่ะอ่าแล้วก็กุ้งนี่จะใส่ทีหลังเพราะว่ากลัวเขาจะสุกเกินไปค่ะก็แค่เอามา ไว้ข้างบนแล้วก็รอรอให้เขาสุกค่ะไม่อยากไม่เอาสุกมากเนาะก็สุกเกินไปค่ะก็ใช้ฝาปิดก็ได้ค่ะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าใครไม่นี่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะกุ้งอบวุ้นเส้นในกระทะทำง่ายๆค่ะเมนูนี้ทานได้อันนี้ถ้าไม่ชอบพริกก็ไม่ใส่เนาะเพราะว่า Janpen ชอบทานเผ็ดค่ะก็เลยใส่พริกลงไปก็ลองไปทำกันดูค่ะเมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะ ได้ทานวุ้นเส้นด้วยได้ทานเครื่องเทศหอมค่ะ อร่อยค่ะ